สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการ ดูแลรักษานะครับโซ่สเตอร์ของเรานะครับให้ใช้ได้นานๆเลยนะครับผม โซ่สเตอร์นะครับถ้าเราไม่ได้ดูแลรักษานะครับมันจะใช้ได้ไม่นานเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นโซ่สเตอร์อย่างดีก็ตามนะครับ ถ้าเรานะครับ ใช้อย่างเดียวนะครับไม่ได้รักษาเนี่ย ไม่ได้หยอดน้ำมันไม่ได้ทาจาระบีนะครับเดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับโซ่จะยืดจะยาวนะครับแล้วก็สเตอร์ฟันสเตอร์ตัวนี้จะรูดหมดนะครับผม คันนี้นี่รูดหมดแล้วนะครับเหลือนิดเดียวนะครับ โซ่ก็ ยานมากเลยนะครับนี่ครับหย่อนยานมากเลยนะครับ ลูกกลิ้งโซ่เนี่ยเป็นรอยเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นี่ มันจะมีคราบที่เป็นผงของเหล็กกับเหล็กสีกันนะครับ นะครับภาค คราบของผงเศษเหล็กนะครับที่มันกระเด็นออกทางนี้นะครับ มันเกิดจาก โซ่นะครับเสียดสีกับสเตอร์นะครับทำให้เกิด คราบ ผงเหล็กตัวนี้ครับกระเด็นติดออกมาตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการ หล่อลื่นนะครับมันจะทำให้โซ่สเตอร์เรามีอายุการใช้งานที่ไม่นานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันอื่นนะครับ คันนี้ใช้มาเจ็ดแปดปีแล้วนะครับผมนะครับเจ็ดแปดปีแล้วนะครับสภาพก็ยังพอดีพอได้อยู่นะครับยังไม่หลวมมากเลยนะครับ ใช้มา หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ นะครับล้อวิล้อวิอันนี้จะเป็นล้อกึ่งวิบากนะครับเข้าไร่เข้าเข้าสวนเหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้นี่คือว่าชโลมด้วยจาระบีกับ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องที่เป็นน้ำมันขี้โล้นะครับ นะครับเราต้องคอยดูแลหยอดน้ำมันหยอดจาระบีบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็โอเคนะครับคันนี้นี่หยอดน้ำมันอยู่นะครับ ถ้ารถที่หมั่นดูแลนะครับหยอดทำการหล่อลื่นนะครับโซ่สเตอร์มันจะใช้ได้นานนะครับยืดอายุการใช้งานได้นานนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับผมมีหลายคันนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็ของลูกค้าเหมือนกันนะครับโอ้โหคันนี้นี่เยิ้มเลยนะครับ อันนี้หยอดเยอะเกินมันก็จะเยิ้มกระเด็นนะครับ แต่ก็ก็กระเด็นนี่ก็เช็ดออกได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับพอมันกระเด็นแล้วก็เช็ดออกนะครับแต่ว่ามันจะช่วยให้ยืดอายุโซ่เรานะครับใช้ได้นานนะครับ โซ่อย่างดีนี่ราคาก็แพงอยู่นะครับผม เปลี่ยนทีนึงก็หลายตังค์นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีการดูแลนะครับจะมันจะใช้ได้ไม่นานเลยนะครับผม กลับมาคันเดิมนะครับคันนี้นี่เดี๋ยวเราจะได้ทำการ ทาจาระบีให้นะครับแล้วก็หยอดน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผม นะครับเพราะว่าอันนี้ ของคันนี้ก็คือ ยางรั่วนะครับยางในรั่วได้เปลี่ยนยางในแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการหยอด น้ำมันนะครับ แล้วก็ทาจาระบีให้นะครับผม ถ้าเราไม่มีน้ำมันหยอดโซ่เราก็ใช้จาระบีกับน้ำมันเครื่องเก่านี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้จาระบีนะครับ จาระบีหล่อลื่นนะครับหล่อลื่นเข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้จาระบีหล่อลื่นเนี่ย ถ้าใช้แต่น้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะน้ำมันเครื่องมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับมันจะกระเด็นออกนะครับ จาระบีเนี่ยมันจะอยู่คงทนดีกว่านะครับ มันจะติดดีกว่า เราก็จะใช้จาระบีทาไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใช้น้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันขี้โล้นะครับ หยอดลงไปตามลงไปนะครับ ตามไปแบบนี้เลย ถ้าหยอดแต่จาระบีเนี่ยบางทีมันแทรกซึมไม่ถึงนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ช่วงแรกมันอาจจะมีน้ำมัน เศษน้ำมันนะครับที่มันกระเด็นออกนะครับแล้วก็ เช็ดเอาก็ได้นะครับ เช็ดเอา ช่วงแรกมันจะเยิ้มๆนิดนึง เดี๋ยวเราหาผ้าเช็ดเอานะครับ เช็ดเอา ข้อสำคัญคือ พยายามอย่าให้มือเราไปโดน ตรงนี้นะครับเดี๋ยวโซ่สเตอร์มันจะหนีบมือนะครับพยายามนะครับระวังนะครับ ระวังนิ้วด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขี่ไปสักพักหนึ่งมันก็จะหล่อลื่นของมันเองนะครับผม